เนทันยาฮูบ้าคลั่ง สั่งทหารยิงไม่เลือกพวกเดียวกัน เจอคนยิวเอาคืน เผาฐานทัพวอด สาม ล้าน วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar ซัดกันเละนะคะ ระหว่างคนอิสราเอลด้วยกัน เพราะเหตุคำสั่งฮันนิบาลนี่แหละ หมายถึงสั่งให้ยิงสังหารพวกเดียวกันได้ ถ้ามีเหตุวิกฤตนะคะ เกิดจะไปยอมแพ้ศัตรูหรือเข้าตาจนและคิดว่าจะถูกฮามาสจับไป ให้สังหารเพื่อกันไม่ให้ถูกจับไปเป็นตัวประกัน คำสั่งนโยบายนี้ยังไม่มีรายงานว่ายกเลิกนะคะ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินก็จะมีปัญหายิงกันเองอยู่เรื่อย เพราะแตกตื่น หรือเกิดสถานการณ์ที่คิดว่าเพื่อนน่ะจะยอมแพ้ แล้วก็เกิดเหตุฉุกเฉิน คิดไม่ตกยิงไว้ก่อน สะสมความเครียดแค้นไม่พอใจในหมู่ญาติพี่น้อง ผู้ตั้งถิ่นฐานอิสราเอลที่ญาติเขาโดนยิงนะคะ จะเหตุผลอะไรก็ตาม มันสะสม ล่าสุดมีการแก้แค้นให้ญาติที่โดนทหารอิสราเอลยิงในการประท้วง ถึงขั้นเผาฐานทัพ ไอ โอ เอฟ กันเลยทีเดียว ทหารมีการโดนโจมตี ยานพาหนะทหารถูกทำลาย ผู้ตั้งถิ่นฐานชาวยิวเป็นคนลงมือเองนะคะ โจมตีกองฐาน ไอ โอ เอฟ ของอิสราเอล เจ้าหน้าที่จัดการประชุมฉุกเฉินพิจารณาเรื่องนี้ ไม่รู้จะทำยังไง อิตามาเบนกวีรัฐมนตรีความมั่นคงหรือตำรวจนะคะของอิสราเอล เรียกประชุมฉุกเฉินนะ คนนี้แหละเคยปกป้องชาวอิสราเอลที่ถูกกล่าวหาว่าก่ออาชญากรรมในลักษณะเดียวกันนี้หลายครั้ง แต่เขาทำต่อชาวปาเลสไตน์นะคะ ตอนนี้ออกมาประณามความรุนแรงที่พวกนี้ทำ เพราะดันไปยิงญาติพี่น้องเขา ไม่พอใจค่ะ เลยเล่นแรง เรื่องนี้เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เอง เขาโพสต์ลงแล้วก็บอกว่าการโจมตีกองกำลังความมั่นคง สถานที่รักษาความปลอดภัยและทหาร ไอ ดี เอฟ ซึ่งเป็นพี่น้องของเรา เป็นผู้ปกป้องเรา ถือเป็นเส้นแบ่งเขตแดน และต้องได้รับการจัดการอย่างเข้มงวด ทั้งๆที่เราต่างก็เป็นพี่น้องกัน ขอให้หยุดการกระทำ เมื่อก่อนเนี้ย นี่แหละกลุ่มพวกเนี้ยกลุ่มชาวยิวหัวร้อนทั้งหลายเนี่ย ทุบตี ชิงลักทรัพย์ ทำร้ายชาวปาเลสไตน์ ตำรวจในพื้นที่จับไป อิตามาเบนกเวียนนี่แหละค่ะ มาปล่อย บอกว่านี่คือวีรบุรุษของชาติ วันนี้โดนย้อนสอน สื่อเฮบรูฮาราเอนะคะ เปิดเผยว่าผู้ตั้งถิ่นฐานชาวยิวเองจำนวนหนึ่ง จุดไฟเผาฐานทัพทหารของกองทัพอิสราเอล ในเขตเบธแอลของเวสต์แบงก์เมื่อคืนนี้ ฐานทัพนี้ใช้ต่อต้านปฏิบัติการชาวปาเลสไตน์โดยตรงนะคะ มูลค่า สาม ล้านเชเกิล ประมาณ แปดแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ คือเป็น budget รวมๆในการก่อตั้งนะคะ เรียบร้อยเผาวอดแหละ มีการก่อวอดการประท้วงกรณีนี้ เพราะว่าผู้ตั้งถิ่นฐานชาวอิสราเอลโจมตีทหารและตำรวจของอิสราเอลฉีดสเปรย์พริกไทยใส่ทำลายยานพาหนะทางทหารของอิสราเอลใกล้สำนักงานใหญ่กองพลเบนจามินขว้างก้อนหินใส่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ถ่มน้ำลายใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจเหล่านี้เป็นต้นไม่ไว้หน้า แล้วก็เสี่ยงอันตรายเพราะว่าโกรธแค้นที่ไปยิงญาติเขา เป็นการตอบโต้จากชาวยิวด้วยกัน เอาคืนที่ไปยิงญาติเขาอายุ สิบสี่ ปีจากพื้นที่เบสันบาดเจ็บสาหัสนะคะ ครอบครัวของเขาบอกว่าคนนี้ได้รับบาดเจ็บจากการยิงของฐาน ไอ ดี เอฟ กองทัพอิสราเอลเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว นั่นก็คือบุกมาขับไล่บุกมาจับกลุ่มบุกสู้กับชาวปาเลสไตน์ที่เวสต์แบงก์จะว่าโดนลูกหลงก็ว่าได้ แต่อีกด้านหนึ่งก็คือนโยบายยิงกวักกราดยิงไม่เลือกเนี่ยแหละค่ะ คืออนุญาตให้ฮันนิบาลก็ไม่สนใจเป็นคนอิสราเอลหรือไม่ ยิงลูกเดียวก็เจอลูกหลงสิคะ เหมือนกรณีที่เกิดในกาซาฐานอิสราเอลยิงก่อนเลย ถ้ารู้สึกว่าจะแพ้หรือจนแต้มหรือเกิดเหตุที่เข้าใจว่าเพื่อนจะยอมจำนน ก็คือไม่ปล่อยให้ยอมจำนน ให้สังหารเลย สังหารพวกเดียวกัน เกิดขึ้นบ่อยมาก กลุ่มต่อต้านเอามาเปิดเผยเยอะทีเดียว แล้วก็มองว่าการที่ตัวประกันตายไปเรื่อยๆ ก็เพราะว่ารัฐบาลอิสราเอลนั่นแหละ ไม่เต็มใจช่วย พยายามไม่หยุดยิง แล้วก็พร้อมจะทิ้งชีวิตของตัวประกัน ห้าสิบ กว่าคนที่เหลือนั่นเอง เวสต์แบงก์นี้เป็นที่อยู่ของชาวปาเลสไตน์ราว สาม ล้านคนนะคะ อาศัยอยู่ภายใต้การปกครองของทหารอิสราเอลเฉยเลย เป็นปาเลสไตน์แต่อิสราเอลปกครอง คุมงบประมาณ แล้วก็ วี ไอ พี ของปาเลสไตน์ที่คุมหรือดูแลเวสต์แบงก์นี่แหละ เมื่อก่อนนี้ต้าอวยดีกับอิสราเอลมา มีบัตร วี ไอ พี อิสราเอลด้วยนะคะ ตอนหลังเขาปราบไม่เลือก ก็เริ่มไม่พอใจ แต่ช่วงแรกๆอ่ะช่วยอิสราเอลปราบกลุ่ม Resistance ปาเลสไตน์ด้วยซ้ำ ตอนนี้มันก็ค่อนข้างเปิดหน้าชัดเจนนะคะ ว่ากลุ่มปาเลสไตน์ในเวสต์แบงก์นี้เป็นเป้าหมายที่สหรัฐและอิสราเอลจะชูขึ้นมาหลังศึก ซึ่งไม่รู้จะยุติศึกเมื่อไหร่ ยาอิลาปิดผู้นำฝ่ายค้านกล่าวกับวิทยุกระจายเสียงของกองทัพอิสราเอลนะคะ ว่าเหตุการณ์จลาจลเกิดขึ้นโดยผู้ก่อการร้ายชาวยิว ใช้คำนี้เลย ซึ่งเป็นกลุ่มอาชญากรที่ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มพันธมิตรของรัฐบาลเนทันยาฮู แต่ตอนนี้คุมไม่อยู่ นี่ฟาดกัน แฉกัน เน็ตเน็ตเลยล่อนจ้อนเลยคนอิสราเอลผู้ตั้งถิ่นฐานอีกจำนวนหนึ่งจัดประท้วงเนทันยาฮู ให้เจรจาหยุดยิงนำตัวประกันที่เหลือกลับบ้านให้หมด หลายจุดนะคะ ไปประท้วงใกล้สำนักงานเนทันยาฮูที่บ้านละที่รัฐสภาละเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดเจรจากับฮามาส แต่รัฐบาลเพิกเฉย เดินหน้าเร่งบุกยึดพื้นที่ในเวสต์แบงก์และประกาศอพยพชาวกาซาอีก อ้างเร่งปราบฮามาสให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด นั่นแหละค่ะ ที่ฮามาสบอกว่าจะเป็นสาเหตุแห่งการทำให้ตัวประกันนั้นเสียชีวิต ญาติก็กลัวสิคะ พากันมาท้วง ไม่ใช่ประท้วง เอ่อ ไม่ให้ยึดปาเลสไตน์นะ แค่ประท้วงให้เจรจาหยุดยิงก่อนแล้วเอาตัวประกันมาให้หมด หลังจากนั้นก็แล้วแต่ นั่นคือ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เชียวนะคะ ของชาวอิสราเอลเห็นด้วยให้ยึดปาเลสไตน์ งานนี้ก็คือความขัดแย้งภายในของเขาประการหนึ่ง กลุ่มต่อต้านยังคงปฏิบัติการทางทหารดุเดือดเข้มข้น ทุกวันนี้หนักกว่าเดิมนะคะ มีรายงานทหารอิสราเอลเสียชีวิตรายวันเลย ไม่ใช่หนึ่งหรือสองนายด้วย ในแต่ละที่ดับเป็นหมู่นะคะ เพราะใช้วิธีบอมฐานบอมอาคารที่พักอะไรเหล่านี้ นั่นก็คือ ทหารอิสราเอลเสียชีวิตต่อเนื่อง แม้ไม่มีรายงาน แต่ในเทเลแกรมเนี่ยชัดค่ะ ตัวประกันบางส่วนมีความสุ่มเสี่ยงจะต้องเสียชีวิตจากการหว่านแหของกองทัพอิสราเอล นั่นล่ะค่ะ กระแสการกดดันทั้งจากคนอิสราเอลที่ไม่พอใจ เพราะเนทันยาฮูไม่ยอมหยุดยิง กับกลุ่มหัวรุนแรงซึ่งแรงมาก ไม่พอใจ เพราะไปยิงเอาญาติของเขา นี่ล่ะค่ะ กรรมสนองกรรม ไม่มีใครทำเล่นกันเองแล้วตอนนี้ ยังไม่รู้ผลว่าในที่สุดจะเอาอยู่ไหม ผลเป็นอย่างไร อย่าได้กระพริบตาค่ะ